พี่ไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ย ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงรอเพื่อนใครมีอะไร สงสัยถามพี่ก่อนได้นะ
อันนี้หนูอยู่กับเพื่อนสองคนเข้าเครื่องไหมคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้พี่จะมา ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ให้ นักศึกษาเข้าใจว่าขั้นตอน หลักสูตรมันเป็นยังไงเกณฑ์เป็นยังไงนะคะ นักศึกษาช่วยตามเพื่อนให้พี่หน่อยนะ นักศึกษาเปิดกล้องให้พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่ขอแคปรูปหน่อยอะเปิดกล้องให้พี่หน่อยนะ
ที่จะอาจารย์จะ
อืมโอ้นี่นั่งประชุมอยู่เลยเหรอคะเนี่ยนักพยาบาลเนี่ย จะโดนเอ็ดไหมเนี่ย อะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆมีเรียนเนาะ อ่า สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ลูกโป่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพี่จะมาชี้แจงเกี่ยวกับการเข้ากิจกรรม Speexx พัฒนาภาษาอังกฤษโปรแกรม Speexx นะคะ มีใครเคยเข้าอบรมกิจกรรมนี้บ้างหรือยังเอ่ย อ่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะแชร์เอกสารอืมพี่ต้าลำโพงมันดังอะลำโพงมันดังสะท้อนหนูฟังหนูพูดแล้วหนูไม่รู้เรื่องอะค่ะพี่แชร์แล้วเห็นไหมเอ่ยอ่า
Recording in progress.
ค่ะ อันนี้เป็นการอบรมหลักสูตรพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษด้วยโปรแกรม Speexx นะคะ ทีนี้พี่จะมาอธิบายลักษณะของกิจกรรมนี้เป็นการเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษด้วยโปรแกรม Speexx ผ่านรูปแบบออนไลน์ แต่ทีนี้น้องนักศึกษาอาจจะสงสัยรูปแบบออนไลน์ในที่นี้นะคะ นักศึกษาจะต้องใช้ระบบเครือข่ายภายอินเทอร์เน็ตของในมหาวิทยาลัย คือต่อ Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถกลับไปเรียนที่บ้านได้นะคะ โดย หลักสูตรนี้นักศึกษาจะต้องเข้าไปเรียนเลเวล บี หนึ่ง ในนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอลาน้องนักศึกษาเข้าไปอาจจะมองภาพออกนะคะ มันจะมี บี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ บี หนึ่งจุดสอง นักศึกษาต้องเข้าไปทำทั้งสองอันนะ หลังจากที่ทำผ่านโปรแกรมอันนี้เสร็จแล้วแบบฝึกหัดแล้วนะคะ นักศึกษาจะต้องเข้ามาทดสอบ placement test โดยการทดสอบเนี่ยจะต้องมาทดสอบที่อาคารศูนย์ภาษาชั้นสี่นะคะ โดยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมีระยะเวลากำหนดไว้ให้นักศึกษานะคะว่าช่วงเราสอบเนี่ยจะวันที่เท่าไหร่นะ อ่า อันนี้ อันนี้ก็คือจะบอกรายละเอียดนะคะว่านักศึกษาเนี่ยสามารถเรียนอันเนี้ยนักศึกษาสามารถเอาโน้ตบุ๊กนะคะมาลงโปรแกรมได้ โดยการต่อ Wi-Fi มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะเรียนโปรแกรม Speexx นะคะ อ่า ถ้าบางนักศึกษาบางคนเนี่ยไม่มีโน้ตบุ๊กทางศูนย์ภาษาก็จัดห้องปฏิบัติการสำหรับการเข้าอบรมหลักสูตรนี้ไว้ที่ชั้นสี่ของอาคารศูนย์ภาษานะคะ เราจะเปิดให้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกานะ นักศึกษาสามารถเข้ามาใช้ได้ และหรือถ้าเกิดไม่สะดวกก็มีห้องที่สำนักวิทยาบริการนะคะ ชั้นหนึ่งและชั้นหก ที่ห้องเนี้ยพวกพี่ที่สำนักวิทยาบริการอ่ะเขาลงโปรแกรม Speexx มาให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าไปใช้ได้เช่นกันนะคะสำหรับนักศึกษาที่ไม่มีโน้ตบุ๊กนะ อ่า อันนี้เป็นอ่าตัวอย่างนะคะ การลงโปรแกรม Speexx นะคะอ่าของพี่เขาลงอ่าคู่มือไว้ให้ในกลุ่มไลน์แล้วในโน้ตนักศึกษาสามารถเข้าไปคลิกดูได้นะคะนี่คือลงโปรแกรม Speexx ส่วนคู่มือตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะนักศึกษาไปกดคู่มือได้เลย อ่าสามารถนำอุปกรณ์มาติดตั้งที่ศูนย์ภาษาได้นะคะ โดยจะมีพี่ต้านะคะ เป็นคนดูแลอำนวยความสะดวกให้นะ ของสำนักงานเราอยู่ชั้นล่างนะคะเผื่อใครยังไม่เคยมา อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ข้างๆกับคณะการจัดการนะคะอ่ะอันนี้สำคัญให้น้องๆเอ่อแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ในโน้ตด้วยอยู่แล้วนะรายละเอียดของกิจกรรม หลังจากที่เราประถมนิเทศวันนี้นักศึกษาจะเข้าไปเรียนโปรแกรม Speak ได้เลย หลังจากติดตั้งแล้วนะคะ สามารถเข้าไปเรียนได้เลย ถึงวันที่หกสิงหา ระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่หกสิงหา นักศึกษาต้องเข้าไปทำแบบฝึกหัดอย่างที่พี่บอกตั้งกี้นี้ว่านักศึกษาจะต้องทำอ่า บี หนึ่งจุดหนึ่ง และ บี หนึ่งจุดสอง ในนั้นเนี่ยมันจะมีเอ่อ part การพูดที่เป็นรูปไมค์นะคะ นักศึกษาสามารถกดผ่านได้ไม่ต้องเข้าไปเรียน นอกนั้นนักศึกษาต้องเรียนทุกแบบฝึกหัดเรียนทุกบทนะคะ พี่ให้เวลาถึงวันที่หกสิงหา แล้วก็พอวันที่หกสิงหาเนี่ยโปรแกรมมันจะปิดนะคะ วันที่พี่ก็จะสรุปรายชื่อของนักศึกษาที่ผ่านนะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัด เพื่อจะดูรายชื่อคนที่มีสิทธิสอบ วันที่แปดเนี่ยพี่จะประกาศรายชื่อคนที่มีสิทธิสอบ แปลว่าคนที่มีสิทธิสอบเนี่ยจะต้องทำแบบฝึกหัดทุกบทนะคะ ยกเว้นการพูดนะ พี่ย้ำตรงนี้นะคะ คนที่มีรายชื่อสอบต้องทำแบบฝึกหัดทุกบทนะคะ แล้ววันที่แปดที่จะประกาศรายชื่อ ผ่านกลุ่มไลน์ของเรานะ และจะทำการทดสอบ placement test ที่ต้องขึ้นมาอ่าต้องเข้ามาทดสอบที่ศูนย์ภาษาชั้นสี่นะคะ ในวันที่ สิบสาม สิงหา แปลว่าวันที่ สิบสาม สิงหา นักศึกษาต้องเข้ามาสอบ placement test กับทางศูนย์ภาษานะคะ โดยพี่จะจัดกลุ่มให้และจะประกาศให้ทราบอีกครั้งในวันที่แปดนะคะ อันนี้คือห้ามขาดเลยนะ ต่อไปนะคะก็เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม จะเป็นการสรุปรายชื่อ อ่า ทีนี้เดี๋ยวพี่จะมีคะแนนให้น้องๆได้ดูกันนะว่าน้องๆจะต้องทำคะแนน placement test เท่าไหร่ แปลว่ากิจกรรมนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบสาม สิงหา วันที่ สิบห้า นักศึกษาจะรู้แล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ อ่า อันนี้เป็นหลักสูตร Speak อันนี้จะเป็นเกณฑ์นะคะ นักศึกษาลองสังเกตตรงนี้ ช่อง สามสิบเอ็ด ถึง หกสิบ ระดับ บี หนึ่ง อ่า อันนี้เป็นเกณฑ์ว่านักศึกษาต้องทำคะแนนทั้งหมด สามสิบเอ็ด คะแนนถึงจะได้ บี หนึ่ง นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นรายละเอียด ที่พี่บอกว่านักศึกษาต้องเข้าไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ทุกบทนะคะ ยกเว้นการพูด พี่จะมีคะแนนให้นักศึกษาเนี่ยไปเลย ยี่สิบ คะแนน สำหรับการเข้าทำแบบฝึกหัด นะคะ นี่บอกว่า เอ้ย หนูไม่ทำได้ไหม ไม่ได้ อันนี้คือเป็นเกณฑ์ว่านักศึกษาจะต้องผ่านทั้งสองอันคือแบบฝึกและ placement test แปลว่าต้องทำแบบฝึกนะคะ แล้วรับคะแนนไปเลย ยี่สิบ คะแนน ตะกี้พี่บอกว่า บี หนึ่ง จะต้องได้ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมตะกี้ได้ละ ยี่สิบ แปลว่านักศึกษาจะต้องเก็บอีก สิบเอ็ด คะแนน ถูกต้องไหมคะ สิบเอ็ด คะแนนเนี่ยเป็นคะแนนที่นักศึกษาต้องมาสอบ placement test นั่นเองนะ แปลว่าถ้าได้แบบฝึกหัด ยี่สิบ แล้วเก็บอีก สิบเอ็ด คะแนน นักศึกษาจะผ่านแล้วนะคะ แต่พี่บอกไว้เลยว่า placement test เนี่ยข้อสอบก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะคะ บางคนบอกเอ้ย สิบเอ็ด คะแนนเอง แต่วันสอบเนี่ยคือต้องตั้งใจนะ อ่ะ อันนี้คือ สิบเอ็ด คะแนน อ่า อ่ะ เนี่ยแหละค่ะ แค่นี้เองรายละเอียด เดี๋ยว น้องๆมีอะไรซักถาม เดี๋ยวพี่จะให้พี่ต้านะคะ พูดเกี่ยวกับการ อ่า การลงโปรแกรมการเรียนนะคะ คร่าวๆค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ฟังได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อ่าโอเคทุกคนได้ยินนะอ่าการจะใช้ระบบอ่า Speexx นะครับนักศึกษาอันดับแรกคืออย่างที่อ่าพี่เขาบอกไว้ก็คือต้องมาใช้ที่ อ่าในเครือข่ายมหาลัยเท่านั้น ซึ่งนักศึกษาอาจจะใช้โน้ตบุ๊กของตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าว่าเป็นความสะดวกของตนเองนะครับ แต่ถ้านักศึกษาไม่มีโน้ตบุ๊กเราก็จะมีสถานที่อยู่สองสถานที่ด้วยกันคือศูนย์ภาษาชั้นสี่จะมีสองห้องนะครับ นักศึกษามีเวลาว่างนักศึกษาก็เข้ามาใช้งานได้นะครับ ซึ่งจะมีโปรแกรมติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย หรือถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นักศึกษามาใช้ที่สำนักวิทยาบริการชั้นที่หนึ่งและชั้นที่หกได้นะครับ ในเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ การที่นักศึกษาจะสอบ placement test ได้นักศึกษาต้องทำ แปดสิบ คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ใน บี หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ บี หนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ นักศึกษาต้องได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะมีสิทธิ์สอบ placement test นะครับ ถ้านักศึกษาไม่ถึง แปดสิบ นักศึกษาจะไม่มีสิทธิ์ในการสอบ placement test นะครับ อันนี้นักศึกษาต้องควรทราบไว้ อันดับที่สองในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ผมได้เอาคู่มือการติดตั้งนะครับ แล้วก็ โปรแกรมในการติดตั้งไว้ใน ไลน์ นะครับ ในกลุ่ม ไลน์ นักศึกษาสามารถเข้าไปโหลดได้ด้วยตนเองนะครับ และศึกษาคู่มือการใช้งานนะครับ ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ นักศึกษาโหลดแล้วติดตั้งไม่ได้ นักศึกษาหิ้วโน้ตบุ๊กนะครับ มาที่ศูนย์ภาษาชั้นที่ชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันละวันวันเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์นักศึกษามาได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีอ่ามีผมแล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์จะช่วยดูแลการติดตั้งให้นะครับ เรื่องการเข้าสู่ระบบนั้น username นะครับนักศึกษาจำไว้นิดนึงนะครับ username ในการเข้าระบบนะครับ ครั้งแรก username ในการเข้าระบบครั้งแรกคือรหัสนักศึกษา username คือรหัสนักศึกษาของนักศึกษานะครับ แล้วก็ password ก็คือรหัสนักศึกษา ดังนั้น username และ password ครั้งแรกก็คือรหัสนักศึกษาของนักศึกษาของตัวนักศึกษาเองนะครับ เมื่อใส่ username password ที่เป็นรหัสนักศึกษาแล้ว ระบบจะให้ทำการตั้ง password ใหม่ เข้าใจนะ ระบบจะทำการให้ตั้ง password ใหม่ password ที่สำคัญนักศึกษาขอให้นักศึกษาตั้ง password ง่าย ๆ เป็นเบอร์มือถือก็ได้ วันเดือนปีเกิดก็ได้ อย่าตั้งให้มันยากนะครับ เพราะมันจะลำบากผมในการ reset password ดังนั้นนักศึกษาควรที่จะตั้งให้เป็นตัวเลข เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบอร์มือถือเอาที่ง่ายๆ วันเดือนปีเกิดแค่นั้นพอ นักศึกษาไม่ต้องไปอักขระพิเศษอะไรมากมายเลยนะครับ ระบบชุดนี้ไม่จำเป็นต้องใส่อักขระพิเศษนะครับ ดังนั้นใส่ password ที่จำได้ง่าย ๆ นะครับ นักศึกษาตรงนี้เข้าใจนะครับ ย้ำนะอ่าอาจจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์วันเดือนปีเกิดหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดแค่นี้พอเป็นตัวเลขจะได้จำง่ายๆ และก็ username ก็จะเป็นอ่ารหัสนักศึกษาเหมือนเดิม แต่ password ก็จะเป็น password ที่นักศึกษาตั้งใหม่นะครับ เข้าใจนะครับตรงนี้โอเค ถ้านักศึกษาเข้าใจก็ขอให้ทำกิจกรรมโดยลุลุโดยลุล่วงนะครับ มีปัญหาติดขัดอะไรถามในกลุ่มไลน์นะครับ มีอีกนิดนึงนะครับที่ประสบปัญหาในการเรียนโปรแกรมคะแนนเวลาเราเรียนโปรแกรมแล้ว คะแนนมันหลุดมันไม่เข้าสู่ระบบกลาง เกิดปัญหาบ่อยมาก วิธีแก้ปัญหานะครับนักศึกษาครึ่งชั่วโมง นักศึกษาทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบแล้วก็ครึ่งชั่วโมง นักศึกษาปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ แล้วก็ดู status ว่าคะแนนมีการเพิ่มไหม มีคะแนนเพิ่มไหม ถ้าไม่มีแสดงว่าหลุด ดังนั้นวิธีการ recheck นะครับนักศึกษาทำโปรแกรมสักครึ่งชั่วโมงแล้วปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ทุกครึ่งชั่วโมงเลยนะครับนักศึกษา ไม่งั้นนักศึกษาบางที network มันหลุด wireless มันหลุด แต่โปรแกรมยัง run อยู่ แต่นักศึกษาทำไปเรื่อยๆจนแบบบทที่สองบทที่สามแบบติดลมอะไรประมาณนี้ แต่พอเราจะส่งคะแนนอ่าระบบมันไม่ connect อัตโนมัติให้ มันก็จะเสียเวลานักศึกษา ดังนั้นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ที่มีปัญหารุ่นที่แล้วก็คือ ให้นักศึกษาทำสักครึ่งชั่วโมงแล้วปิดโปรแกรม แล้วก็เปิดโปรแกรมมาทำใหม่นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขนะครับ คงเข้าใจนะครับนักศึกษาเอ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอ่าก็บอก
อาจารย์คะ
ค่ะค่ะ
คือโปรแกรมนี่มันสามารถแบบทำซ้ำหลายๆครั้งได้ไหมคะตัวทดสอบ
ได้ครับ อ่าตัวทดสอบทำซ้ำหลาย ๆ ครั้งจนจนกว่าจะผ่านนะครับ จนกว่าจะผ่านนะครับ มันก็นักศึกษาก็อ่าให้มันเกิด status มันจะมีอยู่สองสถานะคือสีส้มสีเขียว พยายามทำให้สีเขียวขึ้นทุกช่อง รับทราบนะครับ พยายามทำให้เกิดขึ้นสีเขียวทุกช่อง ถ้าสีเขียวทุกช่องแล้วมันจะมีคะแนนบอกเปอร์เซ็นต์บอกใน status ของโปรแกรม Speexx นะครับนักศึกษาทำได้ ได้หลายครั้งครับ
แล้วแล้วมันสามารถย้อนดูคำตอบที่เราตอบไปได้ไหมคะ
อันนี้ อันนี้ผมว่าลองไปใช้โปรแกรมดูก่อนนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีอยู่แล้ว แต่ผมก็บอกตามตรงนะเทคนิคการเรียนโปรแกรม Speexx เนี่ยถามว่ามันมีไหมมันมีแหละ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับนักศึกษานะ เพราะว่าการวัดผลครั้งสุดท้ายมันเราจะไปวัดผล placement test placement test เราจะทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็แล้วแต่ โดยส่วนใหญ่มันจะไปตก placement test ไง ไม่ถึง สิบเอ็ด กันเยอะมากเลย บางรุ่นผ่านแค่ สามสี่ คน เพราะด้วยการว่าเราขอให้ผ่านไม่ได้มีความตั้งใจเรียนไง อันนี้นักศึกษา get นะ ถ้านักศึกษามีความตั้งใจเรียนทำแบบทดสอบตนเองโดยไม่ดูเฉลยอะไรประมาณนี้มันก็จะมีองค์ความรู้ในการที่จะไปสอบ placement test แต่ถ้านักศึกษาดูเฉลย copy วางวางวางนู่นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย พอถึงสอบ placement test ตกมาตายครับนักศึกษา ดังนั้นอยากให้นักศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ปฏิบัติด้วยตนเอง อย่าไปดูเฉลยข้อสอบอะไรประมาณนี้ นักศึกษาคงเข้าใจข้อนี้นะ ถ้าจะผ่าน กิจกรรมนี้ iPad ใช้ไม่ได้ครับ อย่างที่บอกใช้ได้แต่เครื่อง พี ซี กับโน้ตบุ๊กเท่านั้น สองอย่างสองอุปกรณ์นะครับ เพราะระบบนี้เราไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออ่าผ่านพวกอุปกรณ์พวก iPad หรือ mobile ต่างๆนะครับ ได้เฉพาะอุปกรณ์ device ได้แก่โน้ตบุ๊กกับเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือเครื่อง พี ซี เท่านั้นนะครับ เราก็มีอำนวยความสะดวกให้นะครับ ที่ศูนย์ภาษาชั้นสี่กับ สำนักวิทยาบริการชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นหกเสาร์อาทิตย์ก็มาทำได้นะ แต่ก็อย่างที่บอกเวลาเมื่อมาใช้งานแล้วควรทุกครึ่งชั่วโมง ควรปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดโปรแกรมแล้วทำใหม่ โอเคนะครับนักศึกษา มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม ถ้ามีปัญหาสอบถามในกลุ่มได้ ผมจะคอยช่วย control ช่วยแก้ไขให้นักศึกษาอยู่ตลอดเวลา อันนี้อันนี้ไม่ต้องกลัว ขอให้มีความตั้งใจในการทำกิจกรรมแค่นั้นพอนักศึกษาไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมีปัญหาระหว่างทำกิจกรรม ผมจะคอยแก้ปัญหาให้ นะครับ ไม่ต้องกลัวทั้งวันทั้งคืนผมจะดูแลให้นะครับนักศึกษา ขอให้มีความตั้งใจแค่นั้นพอ ครับ
มีอะไรสอบถามอีกไหมคะ อ่าถ้าไม่มีอย่างนั้นพี่ขอจบนะคะ การประถมนิเทศนะคะ ไว้แค่นี้ใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามเข้ามาในไลน์แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ